เจเอเข้ามาปิดงานคิสออกจากเกมไป เดินหน้าต่อเลยปฐมพงษ์มาจังหวะนี้ปาแฟดใส่ด้านหน้าไปก่อนครับแรงเอาด้านหน้าของบาเรนได้แรงเจอเอ็กซ์ไปเหมือนกันตรงนี้ทิกเกอร์ได้รีเจนนะน็อกดาวน์ไปครับฟุกกี้เซนเนตซ้ำของโอลิมปัสออกจากเกมไปทิกเกอร์ซ้ำไปอีกหนึ่งเหมือนกันมาเอลเกมมิ่งจบอันดับเจ็ดไปลีออนคิวได้แฟลตน็อกดาวน์
เป้า
ถูกต้องครับพี่ชนแล้วเอาคิวไปหมดเลยสำหรับทีไฟจังหวะนี้ยังไงดีหนึ่งหนึ่งกับบาเลนปฐมพงษ์ขึ้นหนึ่งหนึ่งแต่ว่าหมูมันอุ้ยจะโดนเจไดมาไกลๆเลยครับคุณผู้ชมทำต่อไปปฐมพงษ์เลือดเจ็บตอนแรกบาเลนจัดให้แล้วแบบนี้เหลือแค่ยี่สิบนอนอยู่ด้านขวาก็มีฟีธนดลจัดโอปอนเหมือนกันคุณผู้ชม
อื ม เอา
บาเลนจะไปสอง
โอ้โห
บาเลนแล้วมันเสร็จเจไดเลยครับบาเลนยัง
ไง คือยังไงหมุน
อุ้ยโอลิมปัสอ้าวแล้วเป็นเลอีก
มาเลย
เอาละ
ครับผม
แลกกันมันเลยทีนี้
อืม แต่ตรงนี้เสียเปรียบนิดนึงนะ มันบังคับเดินขึ้นเนินนะครับ
ใช่ครับผม อืมโดนด้วย
อุ้ยเข้าหัว
น่าจะเป็นไหลนะพี่บอม
อ่าครับผม
โหมา
วัดคม
เฉียดไปนิดนึง ผมไม่มีหัวกันแล้วนะ
โอ้สบายเลยทีไฟถึงไก่นะผมบอกให้อย่างเงี้ย
ครับผม โอ้ทีมสุดเลยไม่ให้เล่นครับ บีบไม่ให้เล่นครับ
เอาบีบบังคับนะอันเนี้ยเขาเรียก
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อ่ะแล้วฟอเรสการเข้า
ลึกจัด
แต่ต้องระวังให้ดีนะทีไฟต้องละเอียดหน่อยนะจังหวะเดินเข้าไปซัด
ครับผม
ครับ
ปีดเปิดปุ๊บ เอ ดับเบิลยู เข้าผมบอกให้
อืม
ไม่ก็ถ้าเปิดฝั่งนู้นทีไฟเข้า
ปิดสวยนะแต่ห้ามน็อกดาวน์ผม
มีตัวล็อกมีตัวล็อกปฐมพงษ์เปิดสแคปปี้เอาเพออกมาเอาเพออกมายิงไม่ขาดยิงไม่
โอ้พลาดบาเลน
โอ้โหบาเลน
ขาดแบบนี้วิกฤตวิกฤตเอ้าเหลือเชื่อ
บาเลนอ้าวบาเลนได้สอง
ทีไฟ
ทีไฟหายสองเฉย
เอ้า
แล้วอยู่นอกวงด้วยแบบนี้จะโดนซ้ำเอาฮะ
ใช่ครับ
วิ่งมาแบบนี้ไม่สวยเลยอีก
โอ้โห
โอ้โห หวานเลยหนึ่งแล่ะสอง
เรียบร้อยหนึ งสอง สามเลย
เฮ้ย
อย่าบอกนะชาร์เปอร์
โคตรสวยเลยเลยป้าช็อตเนี้ย ไอ คิวห้าร้อยจัดครับ
ชา ชาร์เปอร์บอกโอ้โห คิดรอ timing อย่างเดียวครับ แล้วโอ้โดนไฟแหลกมาฮะดักแมน
อืม
อ่าแล้วมาอีกหนึ่งทีม
โอ้แล้วเขาขับตามล่ามาเลยอุ้ยแบบนี้โดนประกบนะที
โอ้เอ็มเคไน
ผมบอกเลยว่าทีไฟจะกินไหมตรงนี้
ไฟด้วย
อ่าแล้ว
โอ้
เอ
เรียบร้
ไม่ให้กินโอ้
้ ย
อย
ยไอ เอ็ม เค ไน เอาหมดเลยสี่
เอาไปสี่เลยแต่โอ้โหนอนโล่งไปหน่อยนอนโล่งไปโดน
ใช่ครับ เออ
Activate
เล็งอยู่นาน อุ๊ย ทิกเกอร์
เกอร์อุ้ยจังหวะนี้สามมีปะ
เนียน
โอ้โห ผม ผมว่าเต็มที่สอง
มีเนตสองลูก
อ่ะบุรีรัมย์ไปก่อนครับ ไม่มี placement point นะฮะตรงนี้
หนึ่ง
สามได้นะ
สองสามสามได้สามได้
สามได้เลยแล้วยิงตัวที่ขวา
หนึ่ง ของแท
โอ้โห
โอ้โห
้
คุ้มจัด
เดเทดเกมมิ่ง
ทิกเกอร์
เหลือเชื่อ
ครับผมช็อตนี้คือไอ คือฉลาดเล่นมากครับผมคือเนตตัวแรกไม่ต้องใช้ปืนไง
เหลือเชื่อ ใช่ครับ
แล้วจังหวะที่ทานเฟอร์สองสองตัวคือมันไม่
ใช่ เล่นอีกแล้วครับสำหรับ อี เอ ยังไงเลลิกต้องถอยแล้วครับ
โอ้วงแบบนี้แยกเล่น งานเข้าแล้ว
อื
เลลิกต้องถอยแต่เหมือนจะอยู่เล่นต่อแล้วเรียกเพื่อน
ม
แล้วดูใครเดินอ่ะโฟดี้ตัวนำสเป
มา
อ้าวเลลิก
มาของเลลีครับผมขับรถลึกไปหน่อยแต่ว่าแล้วได้สองเลยครับ
โอ้โหเลลิกเอาให้ครับผม
เอาละแต่ว่าเพื่อนต้องช่วยแล้วนะครับผมตามออกจากเกมไป
ยังไงอี
เอามามุมนี้ลูลินได้การเหลือคนเดียวแต่แมนหมด
เอเฮ้ย โอ้โ
เรียบ
เลยครับผมโอ้เป็นการเทรดกันไวจริงฮะ
ห คือช็อตนี้ต้องชมเลลิกเลยพอเห็นแล้ว
เอ ออ้าวแต่ว่าบาเลนสวนมาได้มอสยืนครับ
หมอชิว
แล้วขึ้นมา
รีเซ็ตรีเซ็ตกลับมาได้แต่ว่าก็น็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้ง จังหวะนี้บาเลนได้ไปอีกหนึ่ง
อึ๊บ มาเล่นเอาให้
เฮ้ย ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ
มาเล่นเอาให้ปั๊มเลือดทีนึงก่อน
ยังไง
หลังเข้าดีจีกำลังจะมาเหรอ
ไปออกดีจีงานนี้
เฮ้ยพะอืมเลย บาเลนบาเลนป๊อปแฟด แล้วโดนหมด
ไม่สนจะชุบ
ยิงก่อนแล้วแฟดอีกลูกเข้าสโมกมาแล้วหันหน้าหนี
เอาฮะ
ปึ๊บปึ๊บปะเฮ้ยหลังหนึ่ง
ควัก
สองปึ๊บเฮ้ยอ้า
ตุ่มเข้าไปโอ้โหเกือบโดน
ไม่โดนได้ไง
สามแปด
สามก่อน
โอ้โหบ้านเลน
แล้วออกขวามาออกขวามาที่เป็นนัด ว้าขึ้นเอ๊บ
เออ
เฮ
เฮ้ยบาเลนของ
้ยบาเลน
อ
แท้ครับผม